สวัสดีค่ะ อุ้ยเสียงหวานอีกแล้ว มาเจอมื้อนี้บ่แม่นตำเด้อมื้อนี้สุกี้ สุกี้ปลาทะเลจ้ะ โอ้ย สุกี้ปลาทะเล มื้อนี้เปลี่ยนแนวกินจ้ะ แต่ว่าก็สิบ่แล้วตำคือเก่าเด้อกินสุกี้แล้วท้องบกแล้วก็สิไปตำคือเก่าล่ะจ้ะ ถ้าบ่ซั้นบ่แล้ว เพราะว่าหยังอั่นก็อั่นใกล้สิกินสุกี้นั่นไอ้ตั้งโอ ตั้งโอไก่ปลูกไว้นอกบ้านมันงามจ้ะ แต่ว่าบ่มีผักบุ้งดอกเมนูล้างตู้เย็นพี่น้อง อืมบีบมะนาวใส่กัน เพิ่มความหอมของมะนาว เฮ็ดหม้อเดียวแข็งๆเลยพี่น้องเอ้ย เช็ดมือกัน ซิมพร้อมแซ่บ มาจ้ามากินนำกันจ้ะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณเด้อจ้า เป็นกำลังแรงใจให้ อันเฮ็ดใหม่จ้ะมือใหม่ซิมน้ำก่อน อืม โอ้เสียงสดน้ำไหม เป็นตาซังเนาะ <laughs> เมืองพุ่นน่ะปลา ปลานี่ปลาทะเลเด้อจ้ะโตบักอย่างใหญ่เลย ก็สิมีเห็ด ที่ไก่ไปเก็บมา ใส่เห็ดพร้อม มีหยังใส่ไปจ้ะเมนูล้างตู้เย็นมื้ออื่นไก่จั่งสิได้ให้แฟนพาไป ร้านไทยไปซื้อของ อืม ปลา พุ่นน่ะเส้น มาจ้ามากินนำกันหาพาข้าวมากินนำกันจ้ะผู้ใดบ่มี หมู่กินข้าวไก่ละผู้หนึ่ง <laughs> กินผู้เดียว มาจ้ะร้อนๆต้องเป่าก่อนบ่ซั้นลวกปาก แซ่บขนาด ออกมาจากเตาจากหม้อใหม่ๆจ้ะ บ่เป่าบ่ได้ <laughs> ปากพอง บ่คือกินตำบักหุ่งเนาะ ตำบักหุ่งบ่ได้เป่า พุ่นน่ะเห็ดพี่น้องเห็ดไก่ไปเก็บมาไก่ใส่เห็ดพร้อม ตั้งโอปลูกไว้ อยู่อั่นสวนนอกบ้านเสียดาย มีประโยชน์เด้อจ้ะ บางคนเพิ่นก็เอามาปั่นกิน มีประโยชน์หลายอย่างตั้งโอ น่ะ แต่ว่าที่ไก่ปลูกเนี่ยสิเป็นตั้งโอฝรั่งที่กอใหญ่เพิ่นสิเขานิยมเอามาปั่นกิน สุกี้หนึ่งกะละมัง <laughs> กินไปตาอ้วนตะพีไปหน้าเนาะ <laughs> หืม เห็ด แต่ทุกมื้อนี้ก็กิ้งแล้วจ้ะ <laughs> หืม ป้าบาดเดียวใส่ปากปั๊บเลย โอ้ หืม นั่นน่ะเนื้อปลา ผักบุ้งไม่ต้องเน้นปลา กับเส้น มักหลายเส้น อืม โอ้ ทั้งฮ้อนทั้งเผ็ด ไก่ตำพริกใส่ ต้องกินเผ็ดๆพุ่นน่ะจ้ะพี่น้อง ปลา ฮ้อนควันทุยๆ เฮ็ด งามๆอ้อๆ <laughs> แต่ว่าคนกินบ่อ้อ <laughs> เอาะอยู่เอาะน้อยเดียว เอาะเหลือหน่อย <laughs> บ่ต้องตั้งหม้อจ้ะหม้อเดียวจบ มีหยังใส่ลงไป มีหยังในตู้เย็นใส่ลงไป มักอันใดใส่ลงไป โคเลโคเลโคเล แซ่บ <laughs> โอ้เป่า โอ้เฮีย ซัดออกเลยพี่น้องเอ้ย ฮ้อน สดฮ้อนฮ้อน ปุ่นน่ะเนื้อปลา ต้มยำแซ่บๆเลยเนี่ยจ้ะพี่น้องปลาเนี่ย เนื้อปลาคอเนี่ย ซุกี้ปลา สายกินเนี่ย เรื่องกินต้องนางไก่จ้ะ เปิดคำใหญ่ๆ โอ้เป่าก่อน อืม ปลาแน่นๆ ซดน้ำลงคอ โอ้ กินเหมือนกะละมัง <laughs> โอ้ แนวแก้เผ็ดก่อน โอ้ สองอันสามอันกระดาษ เอ้า มาเซ็ดรวมกัน จั่งบ่ได้ลื่น เออจ้ะ เผ็ด โอ้ น้ำชา น้ำชาอันนี้พาเอี่ยมดีดี <laughs> ขอโทษนะจ๊ะสำหรับผู้เพิ่นบ่กิน ผู้เพิ่น <coughs> ชาไก่บ่ได้จ้ะ บ่าบ่าเอาแมงวันตัวนี้ อืม นี่ ตบบังหูมาใส่อัน น้ำซุปซะเนาะแห หือ กินบ่แล้วง่ายแน่จ้ะ ก็ก็สิค่อยกิน ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้า เนี่ยตัวเล็กน้อยตาดำๆตัวดำๆ <laughs> คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนจ้ะ ทั้งเผ็ดทั้งร้อนทั้งอิหยังก็บ่รู้มุ่นอุ้ยปุ้ยอุ้ยปุ้ย เหี่ยสัตว์ออก สวัสดีจ้า บ๊ายบายจ้า เดี๋ยวไก่ก็สิกินต่อนะจ้ะ